พบกับรายการกวางกี้ปาเปลี่นะคะแล้วก็มารีวิวเกมมิคุนะคะ ที่ว่าเป็นอะไร โปรเจกต์ของโวคารอย ใช่ไหมไม่รู้ค่ะแต่ก็ เป็นมิคุก็เป็นของโวคารอยนะคะ ก็รู้มานะคะว่ามีตัวละครอื่นๆเช่นรินเลนเมโกะ ไคโตะ ลูกะ เป็นต้นนะคะ ก็มิคุก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อ้าวเรามาดู ภาพใช้ นี่ไกลไหม อะไรเห็นอะไรเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆเห็นอะไรแวบๆนะ อะไรนะ อะไรอยู่ตรงนั้นอะ ตาต่ำจังเลยเนาะ นะคะประมาณนี้คงจะเข้าใจ เปิดเพลงได้ไหมเนี่ยยังไงเพลง อ้าวไปเร็วๆเลเวลโพก้า เลเวลโพก้าลูกออนมิคุมิคุ นี่ น่ารัก ลดเสียงก่อน มีกางเกงในด้วย น่ารักอะ รอเต้นไปสักครู่ ลองเพลงเฉยๆ ดูก่อน เปิดเพลงใหม่มั่ง เอ้ยสวยดีแบบเนี้ย มีตู้แบบนี้สวย ว้าเท่ว่ะ เอาตรงนี้ ไม่ชอบดู เป็นแบบแคน สีมืดเลย ลูกออนออกเป็นของตัวเอง เป็นของตัวเองเนี่ยดีแล้วเป็นภาพว่างๆ อ๋อ อาจจะเข้าใจนิดนึงนะ เป็นอังกฤษเป็น เฮ้ย จะเป็นไม่เข้าใจอังกฤษเข้าใจเหรอ เนาะ จะเป็นไอจะเป็น cousins photo movie ถ้าที่เป็นเพลงอื่นๆก็ได้ นอกจากเพลง Make Miku Miku Make is Miku Miku นะคะ Iron Man Miku Miku รู้จักเพลง Level ฟอก้ามาก Level
เอาลูกนะ
พอ ก้า
อายืนแม่เปิดไฟให้
มีความน่ารักใกล้ๆ ดูความน่ารักใกล้ๆนะคะ น่ารักมากเลย อะไรวะ อะไรนะ เอามิคุจัง เป็นอะไรอ่ะ ตื่นสิ จะไปก็ลุกเอง ว่าแล้วลุกเองจริงด้วย โอ้ เพลงใหม่ว่า ฟังเพลงไปด้วยนะ
星空のように悲しみが苦しみが消える。心を体ごと全部脱ぎ捨てたこの魂なくしてた熱情が指先から流れ出した。恐れずに恐れればそれが未来を変えるレボリューション。心の不思議奇跡は起きる。
ว้าว โอเค เพลงนี้เป็นเพลงที่สนุกอีกเพลงหนึ่งนะคะ ที่ว่า คือเพลง Really เอามา Really Tomorrow นะคะ Free Me Tomorrow นะคะ เพลงที่สองเป็น เพลงEleven Polka นะคะ เพลงที่หนึ่งก็เป็น I'll Make It มิคุมิคุนะคะ เพลงต่อไป
返事ください。
ซ่อนข้างในของความรักเกิดขึ้นจะได้จับมือของเธอ เวลานั้นมันไม่ของฝันเดียวแต่ก็
一言交わして
ตาเป็นตะวัน
後ろに振り返れ何もかもなくした
ความเป็นจริงต้องเกิดปัญหา ทำความเข้าใจกับมัน
自分があれば光が溢れて君に伝えられないのたくさん抱えすぎて何を
บอกแค่เธอจะ
いつの間にか変わってたのかな恋空がこんなにまた感じたピピピ聞こえますか今
ความรัก
風
จะไปเธอ
忘れた思い
ร้องผิดนิดนึง
白の波乗せて愛の形を
ไม่รู้ภาษาไทยเจอภาษาไทย
せた時間を匂い込めた手紙をすべて包ませて
แท้จริงตะวัน
後ろに振り返ればバラバラに砕けた
ในความเป็นจริงต้องเกิดปัญหา ทำความเข้าใจกับมันเมื่อจะสมปรารถนา
光が立ち上げて見果てた幼かったよわかったあの約束は今でも
ปิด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 
ください
ใจของความรักให้สักทีกับเธอเวลา
かけて差し伸ばす指につまずいたまばゆい景色に乱れて忘れられない小さな奇跡の歌はなおさら一言交わしてララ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 ラ
ลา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 
冷めたら
心に
心に腹かけたよ
がけよって
もどかしい
だ
こみ上げたフレーズさえも耳についてられないの。たくさんが大好きで何を言いたいの。いつの間にか変われたのかな。もういそのこんなにまた感じた。だからこの手で
อยู่ที่เธอคนเดียวความรัก
罪を固めたこと気がする
รักความแผนไปเลยอีกไม่นานฉันก็จะให้บนในเธอ
いつか答えた人の答えは答えを愛のこの口に投げ出して優しく
จะมา
君が語る
ความตั้งใจไปหัวใจของเธอ
旅して旅したつなぐ大切な大事にしたいいつまでかしてこの手に隠してた。聞こえますか今走る風が弾んだ音に出して心の波乗せて愛の形を舞い上がれ前かゆかむ涙が邪魔くさくてそれならば笑顔で
ที่ ความรัก จะมากแค่ไหน ฉันก็รักเธอ อาริกาโตะเหรอ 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 เราก็ลาไปกับรูปความน่ารักของน้องมิคุจังนะคะ เฮ้ยน้องมิคุจังอ่ะอ่อนแล้วอ่ะ กลับบ้านกันได้แล้ว บ๊ายบาย